Yeah, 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 man. Yeah, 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 yeah. I understand. Whoa, whoa. Can't get dropped. Uh,
Yeah. Look at the way that I'm moving, I cannot make no stops now. Tryna get to the top of the mountain, no, I can't get dropped now. Too many turns.
โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง mark tv w ครับ วันนี้จะมานะครับ สอนตั้งค่ายิงหัวมือถือรุ่น OPPO นะครับ เป็นการตั้งค่าแบบไม่ปรับ DPI นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูการตั้งค่าในเกม และการวางเป้ายิงหัวต่างๆนะครับ แบบละเอียดเลยนะครับทุกคน ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทุกคน ก็เราไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยครับ เดี๋ยวเราจะจัดคลิปวันนี้สองคลิปเลยนะครับ เราดูคลิปที่ถัดจากคลิปนี้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปดูการวางเป้านะครับสำหรับมือถือรุ่น OPPO ทุกรุ่นนะครับไปไปดูเลยครับทุกคนการตั้งค่าในเกมนะครับ มานะครับอยู่ในเกมนะครับสำหรับการตั้งค่าพื้นฐานนะครับ การตอบสนองนะครับ มองรอบนะครับทุกคนก็ให้ปรับประมาณ หนึ่งร้อย เลยนะครับ ทุกคน นี่ครับ อันนี้คือไม่ปรับ DPI นะครับ ผมก็ไม่ปรับเหมือนกันนะครับ ปรับมองรอบ หนึ่งร้อย ให้สุดเลยนะครับ ส่วน scope คูณสองนะครับ ปรับประมาณ เก้าสิบห้า นะครับ แล้วก็กล้อง red dot นะครับ ปรับประมาณ เก้าสิบห้า เหมือนกันนะครับ scope คูณสี่นะครับ ปรับประมาณ เก้าสิบ เลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ส่วนลำกล้อง sniper นะครับ ปรับประมาณ เก้าสิบ นะครับ ใครอยากจะลดลงก็ได้นะครับ ส่วนมุมมองฉลาดนะครับ ก็ใครที่เล่นนะครับ ก็ให้ปรับประมาณ แปดสิบ นะครับ ใครไม่เล่นก็ให้ปรับศูนย์เลยนะครับ เอ่อ แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ว่าจะเร็วหรือช้านะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการตอบสนองนะครับ ต่อไปการควบคุมนะครับ ช่วยเล็งก็ให้เปิดปกตินะครับ ปุ่มยิงซ้ายแสดงตลอดนะครับ เปลี่ยนอาวุธก็ให้ปิดอะไรเปิดนะครับ ทุกคน ส่วน reload ด่วนก็ให้เปิดนะครับ อ่า เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ทุกคน โหมดวิ่งนะครับ เป็นทั่วไปนะครับ เทคนิคลับเป็นค่าเริ่มต้นนะครับ kill feed แบบเปิดนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ความเสียหายเป็นแบบเดิมนะครับ เปลี่ยนปืนอัตโนมัติให้เปิดนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ไม่แสดงเลือดนะครับ นี่ประมาณนี้แล้วครับทุกคน ต่อไปนะครับเป็นการตั้งค่าปุ่มนะครับ วันนี้คือปุ่มยิงขวาของผมนะครับ ปรับประมาณ หกสิบเจ็ด นะครับ นี่นะครับ ลองเปิดให้ดูนะครับ ผมปรับเป็นจางๆนะครับ อันนี้คือปุ่มสับปืนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะปรับตามผมหรือไม่ปรับก็ได้นะครับ อ่า ผมเล่นสี่นิ้วนะครับ ใครจะปรับตามก็ได้นะครับ อ่า ดูประมาณนี้ครับ ปุ่มตามนี้นะครับ ใครดูไม่ทันก็ให้กอกลับไปดูได้นะครับ เห็นไหมครับทุกคน นี่ปุ่มวิ่งนี่ครับ ปุ่มกระโดด ปุ่มนั่งนะครับ อันนี้คือปุ่มสโคป อันนี้คือปุ่มยิงซ้ายนะครับ อ่า อันนี้คือปุ่มกระโดดนะครับ ส่วนปุ่มไม่วอลก็อยู่ตรงนั้นนะครับ บน บนซ้ายนะครับ อ่าใช้สองปุ่มนี้ในการเล่นนะครับ ปุ่มกระโดดแล้วก็ปุ่ม ไอวอลนะครับ นี่สองอย่างนี้ครับ ต่อไปนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเป็นการเก็บของนะครับ การเก็บของนะครับสำหรับแพทใหม่ล่าสุดนะครับ อ่า โหมดทีมมันจะมีการตั้งค่าต่างๆนะครับ ความเร็วเก็บของเราสามารถตั้งของเราได้ครับ ถ้าเราเล่นโหมดทีมเราก็อาจจะปรับคนละแบบกันนะครับ หรือถ้าเราเล่นเป็นโหมดทั่วไปนะครับ เราก็จะปรับอีกแบบนึงนะครับ มันแล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ ส่วนความสำคัญนะครับ ตรงนั้นมันจะสามารถปรับรายละเอียดได้ต่างๆนะครับ อ่า ก็ไปนะครับสำหรับการแสดงผลกราฟิกนะครับ กราฟิกนะครับ ทุกคนใครเล่นภาพสูงไม่ได้นะครับ ก็ให้ปรับลดลงมานะครับ ก็ระดับสูงถ้าเล่นได้ก็ให้ปรับลดเหลือประมาณนี้ก็ได้นะครับ อ่า เปิด frame rate สูงไว้ก็ได้นะครับ ส่วนใครเล่นไม่ได้เลยนะครับสำหรับระดับสูงนะครับ ให้ปรับเป็นราบลื่นหรือมาตรฐานนะครับ ให้ปรับเป็นขั้นสูงเลยนะครับ เพื่อให้มัน อ่า frame rate มันจะได้สูงนะครับ เราจะเล่นได้ลื่นขึ้นนะครับ ส่วนนะครับทุกคนก็มีประมาณนี้ครับ ไม่มีแล้วครับ การตั้งค่านะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในเกมนะครับสำหรับการวางเป้ายิงหัวนะครับ ทุกคนแบบละเอียดนะครับ ไปดูกันเลยครับทุกคน ก็มาอยู่ในเกมนะครับ ซื้อปืน Desert นะครับ แล้วก็ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะครับ หรือว่า เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ ซองยาวนะครับ เข้ามาก็แหลกนิดเดียวนะครับ นี่ตัวสับปืนนะครับ เพิ่งเล่นตาแรกของวันนะครับ หลังที่ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ อ่า นี่มาวอร์มมือกันหน่อยนะครับ เอาเป้าไว้ด้านข้างลากขึ้นลากลงนะครับ เอาเป้าไว้บนซ้ายลากขึ้นลากลงนะครับ นี่เห็นไหมครับ ติดหัวแดงเถือกเลยนะครับ ติดง่ายมากเลยนะครับ เออ แพทใหม่เห็นไหมครับ โดนสับปืนนะครับ แบบพิวๆนะครับ สับปืนด่วนนะครับ ถ้าใครใช้ไม่เป็นก็ลองไปหาคลิปดูได้นะครับ นะครับทุกคนสับปืนด่วนนะครับ เอา Desert สับปืนกับ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ หรือซองโคนนะครับ สับปืนคู่นะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็มือถือเครื่องไหนที่แบบว่า อ่า จอนะครับ เห็นไหมครับ จอกว้างก็ให้ปรับปุ่ม อ่า ใหญ่ๆก็ได้นะครับ อ่า แต่ของผมปรับประมาณ หกสิบเจ็ด พอนะครับ อ่า ผมเล่น OPPO นะครับ ซึ่งก็เป็นมือถือรุ่นที่เรากำลังสอนนะครับ ซึ่งสำหรับตั้งค่า OPPO นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้าทุกคนไม่ฝึกฝนแล้วก็ไม่ได้ อ่า ฝึกวางเป้าบ่อยๆนะครับ ก็ยิงหัวไม่โดนเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ว่าถ้าทุกคนตัด อ่า แบบตั้งค่าการวางเป้าดีแล้วนะครับ ทุกคนก็ต้องฝึกวางเป้าให้เป็นด้วยนะครับ เห็นไหมครับ Desert นะครับ ติดหัวง่ายเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างติดหัวง่ายมากเลยครับ ทุกคน นี่ครับ ลองลากดูนะครับ ปึ๊บนะครับ ปึ๊บ ลองลากดูนะครับ ปึ๊บ ติดหัวโคตรง่ายนะครับ สับปืนแดงเถือกนะครับ damage แดงเถือก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ใครดูจบนะครับ รับรองว่าทุกคนจะยิงหัวเก่งขึ้น แล้วก็แม่นขึ้นแน่นอนนะครับ คือทุกคนก็วางเป้าแบบผมได้นะครับ มันไม่มีสูตรตายตัวนะครับ จะวางเป้าไว้ด้านขวาด้านซ้ายได้หมดนะครับ เอาไว้บนซ้ายนะครับ แนะนำนะครับสำหรับ patch ใหม่นะครับ patch เก่าก็อาจจะทำได้นะครับ patch นี้ก็ยังทำได้ครับ เห็นไหมครับ โอ้โห ดูครับ ซอง เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ ติดหัวแดงเถือกนะครับ สี่เม็ดติดเลยครับ เมื่อกี้ติดง่ายมากเลยครับ เห็นไหมครับทุกคนโคตรแดงเถือกเลยครับ เห็นไหมครับ อ่า ไม่ว่าจะเป็นมือถือรุ่นไหนนะครับ การวางเป้าก็วางเหมือนกันหมดนะครับ อ่า ซึ่งมือถือรุ่น OPPO นะครับ จะเป็นมือถือที่ อ่า อาจจะเล่นไม่ลื่นเท่ารุ่นบางรุ่นนะครับ แต่จะเป็นมือถือที่ค่อนข้างแบบ ก็ลื่นระดับหนึ่งนะครับ สำหรับรุ่นใหม่ๆนะครับ ส่วนของผมเป็นรุ่นที่ สอง ปีแล้วนะครับ ก็ อาจจะนานแล้วนะครับ แต่ยังลื่นอยู่นะครับ ถ้าใครอยากดูการตั้งค่าที่ลื่นๆนะครับ ให้กลับไปดูคลิปเก่าได้นะครับ ก็มีประมาณนะครับ สำหรับการวางเป้ายิงหัวอะไรต่างๆนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากเลยครับทุกคน ก็ ก็ ก็มีแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์นะครับ แล้วเราเจอกันในคลิปใหม่นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน
Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay to my mind life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger.